ถ่ายสวย
ถ่ายให้พี่เขาหน่อย
หนึ่งสองสาม
ขายให้เรามิกฟรีหน่อยนะจ๊ะ
อี เอาสองขวด
เร็วๆถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วขอบคุณค่ะ
ครับ
ตรงนี้แหละครับ
ด้านใน
ด้านนี้ดีกว่าครับ
พี่แอนฝาก
เนี่ยครับ
เอาตรงนี้ดีกว่า
เอาถือกล้องนะกล้องนี้ก่อนนะครับไอโฟนนะครับ1 2 3
คนนี้นะครับผม1 2 3รูปนะครับ1 2 3ขอบคุณครับ
ดาวหัวผมรูปนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ตาสวยมาก
ดี
ไม่ใส่แล็กกิ้ง
1 2 3
โอเคไหมคะขอบคุณมากค่ะพี่ สวัสดีค่ะ ได้ครับ
เฮ้ยทั้งแบบมอเตอร์ไซค์
โอ้โห